ไปบ่อฉลามยักษ์กันดีกว่า
โอ
นี่นี่อู้
ย
้
ปลาฉลามดำ
ไหนอ่ะ นั่นไงอู้นี่ไงมาแล้วมาแล้วโยนหน่อยโยนหน่อย
ตกใจ
ตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิ
โอ้โห
โอ้ย เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะครับเพื่อนๆ ป้าป้าว่าเหยื่อไม่ใช่หอยนางรมแล้วล่ะอาจจะเป็นเราแทน
ดัมเบลคิด
น้องเบลตอนนี้เราอยู่ที่
เออ
อ่าวอะไรนะ
เอาคุณกระเบน
อ่าวคุ้งกระเบน
ครับ
เรามาทำอะไรลูก
เรามาให้อาหารปลา
มีอะไรเราจะทำไมไม่เช็ดปากเลยนั่นนั่นนั่น
กาฉลาม
ต้องจ่ายค่า
จอดรถ
เท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทครับให้คุณลุงเลยครับ
รถรถทัวร์ห้าสิบ
เอามีหมาน้อยด้วย ขอบคุณครับด้วยครับ ใช่ไหมครับเดินตรงไปแล้วมันจะมีซื้อปลาใช่ไหมครับลุง
มันไม่กันตรงนี้ก็คืออ่าวคุ้งกระเบนนะครับปลาฉลาม
เต่าทะเล
เต่าทะเล
ปลากระพง ปลากระพงที่กินเมื่อคืนนี้
ให้อาหารปลากระพง อ๋อ ให้อาหารเสร็จแล้วเราก็จะมากิน
แต่ที่นี่คือ อ่าดูป้ายซิอ่านว่าอะไรบ้างอึ๊บ
หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบน
อ่าไปกันเลยครับเพื่อนๆ
เขาเขาลงจาก
เขาจะมีบ่อ อะไรนะเขาเรียกบ่ออนุบาลเหรออนุบาลสัตว์ สัตว์น้อย ปลาฉลามน้อย
เห็นไหมครับ
เต่าน้อย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทุ่น
ทุ่น
ทุ่นแต่เราไม่เห็นปลา
อ๋อนี่นี่เหมือนทุ่นเขาทำเป็นอาณาเขตไว้นะพี่เบลดูสิ
ครับมันเป็นมันเลี้ยวไปเลยอ่ะ
อ่า
นี่มันไปถึงนู่นเลย
โอเคครับ ตรงไหนอ่ะเขาซื้ออาหารตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นครับ
เห็นละเห็นละ
มาถึงแล้วนะครับ
เนี่ยมันจะเป็นเหมือนบ่ออนุบาลสัตว์เนาะ
อ๋อนั่นไง
อะไร
ปลา
เฮ้ยเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วครับเป็นเงา
ตัวอะไรอ่ะ
จะต้องมีชื่อเขียนเนี่ยอะไรปลาอะไรเนี่ย นั่นนั่นน่ะปลาที่น้องกินเมื่อคืนป่ะ <laughs> นั่นไงชื่ออยู่ตรงนู้นเนี่ย ปลากระพงขาวนะครับบ่อนี้
อะไรอ่ะ ปลากระพงขาวอันนี้ล่ะ
โอ้ตัวเบอเริ่มเลยพี่เบลกินเป็นเดือนก็ไม่หมด
อ๋ออันนี้บ่อเดียวกันครับ
สังเกตดู
แม่
มีปลาน้อยด้วยเห็นไหมน่ะ อาหารมันหรือเปล่า
อ๋อจริงด้วย
เออ แล้วเราต้องไปซื้ออาหารให้ปลาตรงไหนอ่ะ
โอ้ปลาฉลามดำ
จริงอ่ะ ตัวน้อย
ปลาฉลามดำ
นู่นนู่นนู่นปลาฉลามนู่นมันอยู่นู่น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 โอ้โห
โอ้ยโอ้ โห มันไม่กินล่ะ
เห็นแล้วครับเพื่อนๆปลาฉลาม
โอ้ปลาฉลาม
เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
ปลาปลาตัวเล็กบอกว่าไม่ฉลามไม่สนใจเลยฉันรอดแล้ว
เรียกว่าป้าเจอ ที่ที่เขาให้ซื้ออาหารให้ปลาแล้วไปไปซื้ออาหาร
ว้าย
เฮ้ยอะไรอะไร
หู
เฮ้ย
ปลาซักเกอร์ปลาซักเกอร์
เฮ้ย ไม่ใช่ละฉลามแหละ
ซักเกอร์เหรอ
เออเป็นฉลามแหละ
ฉลามเหรอ
ฉลามอะไรสักอย่างหนึ่งไม่เห็นชื่อเลย ไปไปซื้ออาหารดีกว่าครับ
ครับ
อ่ะตรงนี้เป็น ที่ซื้ออาหารให้ปลาเราต้องให้อาหารชนิดไหนบ้างครับคุณลุง
อยู่ได้ทุกช่างเลยครับ
โยนได้ทุกกระชังเลย อันไหนอันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่อันนี้น้ำขวดโถ่เอ้ยนี่นี่
นี่อยู่นี่
ไอ้นี่คุณตูคุณลุงให้ละ
คนก็ทานได้นะคนอ่ะ
คนก็ทานได้เหรอครับ <laughs>
เนี่ย เนี่ย
อันนี้คืออะไรครับหอย
หอยนางรมมันชอบกิน
หอยนางรม อันไหนครับส่วนใหญ่เขาให้อันไหนครับคุณลุง
ให้แต่ทุกครั้งเนี่ยอันเนี้ย
คือเราเอาหอยนางรมไปให้ก็ได้ใช่ไหมครับ
เออ อยู่นี่มัน
เอาไหมน้องจะจับไหม เอาหอยนางรมก็ได้ลูกน่าจะกิน
ให้มันชอบ
ชอบนะครับเอาเอาเอาขายยังไงครับคุณลุง
ถุงละร้อยเลย
ถุงละร้อยอ่ะชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
ครับ
เอาหอยนางรมนะโอเคไหมป้าป้าว่าฉลามชอบหอยนางรมแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> ลุงจะโยนเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ
อู้
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆด้วยอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไม่ใช่ฉลามไง
นี่ไม่ใช่นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาหมู
นั่นไงอุ้ย
นู่นฉลามมุมมุมนู่นเนาะ
อุ
อุ้ย้
ย
อ่ะ
มันปลาซักเกอร์ยักษ์เลย
โยนเองเลย
อ่ะคุณลุงให้แล้วก็จ่ายตังค์คุณลุงด้วยนะ <laughs> น้องได้อะไรมาลูกดูสิ
หอยนางรมครับ
หอยนางรม
นี่
คุณลุงว่าฉลามมันชอบมากหอยนางรมอุ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วโยนหน่อยโยนหน่อย
อุ้ย
กินไหมเนี่ยอ้าวไม่กิน
ปลาปลาเล็กปลาน้อยมันจะตอด
ไหนไหนดู อ่ะลองดู
โอ้
เออ <laughs> ปลาน้อยมันชอบกินมากกว่า นี่นี่ฉลามยักษ์พี่เบลนี่นี่
นี่นี่เห็นไหม
นี่นี่นี่เห็นเงาโอ้โหตัวนั้นเริ่มเลยอ่ะ
เอาน้ำไม่เห็น
อ๋อนี่ไง
นี่มาทางนี้มาทางนี้
อุ้ยเอา
เห็นยังเห็นยังอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ตัวอะไรนี่ เหมือนปลาซักเกอร์เลย
เอาโยนไปกลางๆเออ
น้องเบลโยนไหนดูเราจะเจอฉลามยักษ์กันไหมวันนี้
มามา
ป้าป้าเห็นเงามาแล้วนะ
สองตัวเลยนะเว้ย
สองตัวเลยคุณแม่เห็นแล้วละคุณแม่บอกด้วยเมื่อกี้เนี้ย
ถ้าถ้ามันทำหอยนางรมมันเป็นหยีหยี
<laughs> ไหนดูที่อาหารปลา
นี่ไง
ก็หอยนางรมมาปลา
นั่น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 
นั่นโอ
โยนอาหารลงไป
้ อ่าปลาเล็กเอาไปกินซะแล้วป้าป้าว่า
นั่นนั่น
โยน ไม่โอ้ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นั่นน่ะพี่เบลเห็นไหมน่ะ
อุ้ย โยนไม่ทันโยนไม่ทัน
เพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้โห มันไม่สนใจหอยนางรมน้องเลย
โอ้
ปลาอะไรหัวเลย
เฮ้ยปลาฉลามยักษ์สองตัวนั้นไปไหนแล้วอ่ะนี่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 พี่เบลเนี่ยตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิ
โอ้โห้
โอ ย เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นนะครับเพื่อนๆอันนี้ปลาอะไรเ
นี่นี่ปลาอะไร
โอ้ย
ฮ้ย
ตกใจ
จับแน่นๆนะ
เออ
ตกลงไปนี่เป็นอาหารฉลามแน่ๆไหนที่ไปดูอันนั้นกระชังปลาหมอทะเลโหนี่มีทางลงให้ด้วยนะพี่เบลเนี่ย
โน่นปลาหมอทะเลเรียกอะไรปลาหมอ
สามารถลงไปให้อาหารข้างล่างแต่ว่าน่าจะอันตราย
ปลาฉลามหัวบาด
ถ้าเราลงไปเราโดนงับแน่นอน
โดนแน่ๆแหละเป็นอาหารฉลามแน่ๆถ้าตกลงไปเนี่ย
นี่ครับตรงนี้
อันนี้เป็น
ปลา
อะไรปลาอะไร
ปลาหมอ
ปลาหมออะไรอ่านให้ครบดิ
ปลาหมอทะเล
โอ้ปลาเล็ก
โอ้ ยปลาเล็ก
ปลาเยอะ
โอ้
เอาโยนไปตรงกลางบ่อดิ แมว
ไม่ได้ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อยเพียบเลย มันคงรอดได้กระชังเข้ามาเนาะ
มันจะอยู่ออกตรงนี้
พอรูมัน
โอ้ มาเพียบเลย
โอ้ยหลายบ่อนะ
บ่อนี้มันน่าจะออกเลยแล้ว
ปลาค้างคาวมันชอบกิน
นั่งเจอ นั่งเจอหอยนางรมเล็ก
อ้าวปลาค้างคาว แอล
มีแต่ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกินแล้วแวบ
ย่ำ เอาหายเลย
นี่เป็นกระชังเลี้ยงหอยนางรมนะครับ
น้องเจอฉลามน้อย
ตัวน้อยจริงด้วย อ้าวโยนไปให้มันไม่ให้ตรงหน้ามันเหรอลูกโยนให้ตรงดักหน้ามันเลย
เออเออเออมาแล้ว
นี่นี่นี่ <laughs> กินไหมอ่ะปลา
ไม่กินมีแต่ปลาหลอด
ปลาน้อยมันเอาไปกินหมดเลย ตรงนี้เป็นบ่ออนุบาลปลาฉลามตัวเล็กๆนะครับ นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปลา
ปลา
ปลาหมอหรือเปล่า
ปลากระลัง
เออปลากาลังอ๋อปลากาลังดอกแดง
ดองแดง ดอกแดง
<laughs> เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ้าไปไหนละ
ลงไปลงไปด้านล่าง
นี่ไงมันขึ้นมาแล้วนะ
โอ้
นี่นี่อู
โห
้ โอ
สาม้
ยเหมือนปลาพยูนเลยตัวใหญ่มาก
ไม่สนใจเลย
นั่นไงไม่สนใจเลยไม่สนใจแล้วป้าป้าว่า พี่เบล คุณลุงหลอกเราหรือเปล่ามันอาจจะชอบกินปลาสดหรือเปล่า <laughs> นี่ไงนี่ไงมาอุ้ยสวยด้วย
สวยสวย
โอ้
สวยมาก
กิน
โอ้ยจุดฟ้า
กินไหม
กิน
กินไหม
กินโอ้
โอเคโอเค
งั้นเลย โอ้ปลาปลาเล็ก มันไล่ปลาเล็กอยู่
<laughs> กินปลาเล็กเข้าไปด้วยเหรอ
มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยเหรอ
เอาให้อีกให้อีก
เดี๋ยวมา
กิน
<laughs> น้องดัมเบลจับหอยนางรมจน มือเละหมดแล้ว
เหมือนปลาช่อนปลามังกรนี่แหละ
ไปไปไปกินมัน
<laughs> หมูดำฉลามหูดำ โน่นโน่นตัวเล็กๆโน่นว่ายโน่นโน่นนู้ยนั่นไงตัวใหญ่อยู่ กินไหมอ่ะปลาน้อยเอาไปกินอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ย
<laughs>
ป้าป้าน้องอยากซื้ออีกอ่ะ
เอาอีกไหม
เอา
ไปเอาปลาสดดีไหมลองปลาสดไหม
แล้ว
ไม่มีไม่มี
เอา
ไม่มีเลย
มีแต่หอย
โอ้ เด็กๆเห็นไหมปลาฉลามน้อยน่ารักมากเลย
มันชอบกินไอ้นั่นมากกว่า
ใครจะกินกระโดดขึ้นมาเลย
อ่าโยนโยนเลย
ถ้าอยู่ดีๆมันกระโดดมางับมือน้องอ่ะ
ดำจริงด้วยพี่เบล
อืมฉลามหูดำ
มีแต่ปลาหน่อย
<laughs> ปลาน้อยไปกินหมดเลยป้าป้าชอบบ่อนู้นมากเลยพี่เบล
อะไรก็ชอบ
บ่อที่มันมีฉลามตัวยักษ์ๆอ่ะ
ไหนลองให้ปลากระพงขาว
อ่า
อุ้ย
อู้ วุ้โฉบเร็วมากครับ
เออบ่อนี้มีเยอะหน่อย
อู้แต่ข้างล่างข้างล่างมันเยอะมากเลยนะเนี่ยเยอะมากเลย นับไม่ถ้วนเลย
เอา หมดแล้ว
หมดยังอ่ะหมดแล้วก็พอ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
ถ้าเราเอาชิ้นสุดท้ายแล้วเอาให้ปลากระพงขาวกิน กินไหมแหวบปลาเล็กเอาไปกินอีกแล้วครับท่านผู้ชม
อ่าไม่รอดเลย
ปลาเล็กแย่งกันใหญ่เลยปลากระพงมองหน้าแบบอะไรเนี่ย หมดยัง
หมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อใหม่
น้องดัมเบลครับ
ครับ
รอบนี้ต้องทำให้ปลาฉลามยักษ์มันกินให้ได้โอเคไหม
โอเคครับ
เอาอีกรอบหนึ่งไปซื้อคุณลุงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
นะครับคุณลุงว่าเหยื่อมันอาจจะเล็กไปมันต้องกินปลาขนาดเท่าแขนน่ะ เออ
เท่านี้เหรอ
เท่าแขนน้องอ่ะ ใช้หอยนางรมนี่ก็จะล่อเฉพาะปลาเล็กๆเออ
คุณ ใช่ มันเลยไม่เห็นเห็นก็กิน
ครับ อืม
ผมย้อย
โยนไปมันไม่เห็นไงพี่เบล
ไม่เห็นแล้วมันเลย
บอกแล้วว่าทำไมฉลามมันไม่กินเราไม่ได้โยนน้ำจิ้มไปให้มันไงใช่ไหม
บางคนน้อยปลา
มันต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ไป โอ้คุณลุงบอกลงไปป้อนตรงตะแกรง ป้าป้าว่าเหยื่อไม่ใช่หอยนางรมแล้วล่ะอาจจะเป็นเราแทน อ่าโยนไปอันนี้
ปลาหลอด
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยแต่มัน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 ไม่มันไม่ทันปลาเล็กจริงๆนะน้องเบล มันไม่ทันปลาเล็กแล้วปลาเล็กมันเยอะมาก อ่ะไปไปไปบ่อไปบ่อฉลามยักษ์กันดีกว่า
มันไม่อยากลงไปตรง
หนูก็ลงไปได้
ไม่เอา น้องเบลเห็นตะแกรงตรงนี้ไหม
ครับ
เห็นตะแกรงตรงนี้ไหม
ครับ
คุณลุงบอกว่า
คุณลุงบอกว่าลงไปได้
ใครจะลง
นี่
<laughs> ให้น้องลงไป
เพื่อนๆดูก่อนว่ามันปลามันปลามันจะงับหอยยังไง
โอ้ยน่ากลัวมาก ชื่อปลาอะไรอ่ะ
ปลา ปลามงตาตู
ตกลงน้องน้องเบลจะลงไปข้างล่างไหมครับ
ไม่ไม่
<laughs>
ดูใหม่ได้ไหม
ไปตกลงไปทำ ไปเอาปลาฉลามยักษ์ให้มันกินเหยื่อเราให้ได้เนี่ยบ่อนี้นะครับทุกคน
นั่นน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่
นู่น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 ไหนอ่ะนู่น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 น้องเบลเห็นไหม
อ้าวนั่นนั่น
เอาอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมาแล้วมาแล้ว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวมา
โยนแรงๆโยนให้มันดังๆตึง
พี่เบลลองโยนไปหลายๆตัวสิ
มากกว่า
เออพี่เบล แม่แม่บอกว่าลองโยนสักสามสี่ตัวที่พร้อมกันเดี๋ยวว่าให้มันมาใกล้ๆก่อนนะลูกนะ
มาสองตัวเอ้า
เอาลน
นู่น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 
ไหนตัวไหนมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น
สายตาสั้นมันมองไม่เห็น
อืม คุณลุงบอกว่าต้องใช้เหยื่อขนาดใหญ่ มันถึงจะเห็นเดี๋ยวดูเอาสักสามสี่ตัวสิลูก
มาสองตัว
เอาอีกนี่มาแล้วนี่มาแล้วนี่เอาโยนเลยนี่โอ้ไม่เห็นละไม่ทันละ
ตัวใหญ่เท่า
อุ้ยพี่เบลนี่นี่นี่
มันกลับไป
อุ
อุ้ย
แล้ว
้ย
เอาปลาตัวนั้นมาได้ไง
โอ้โหเหมือนในหนังเลยครับ เด็ก
เอาหายเลย
ๆอาหายไปเลย สองตัวนี่มาแล้วนั่นนั่นเตรียมเตรียมเหยื่อนู่นนู่นมาแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้ตัวเบอร์เริ่มเลยครับ
โอ้ไปเป็นรอบนี้เยอะมาก
โอ้สองตัวพร้อมกันเลยพี่เบล
อันนี้
เอาเตรียมตัวเตรียมตัว
ตัวใหญ่
ปึ้ม
ปลาเล็กเอาไปหมดเลย
โอ้ยก็ยังเสร็จตัวเล็กอยู่ดีนะครับทุกคน
มันต้องให้ต้องให้ฉลามขึ้นมา สูงๆมันถึงจะกิน
มันไม่ยอมขึ้นมาดิ
ฉลามมันไม่กินหอย
ตัวอะไรอ่ะ ปลาอะไร
ฉลามมันกินปลา
ปลาอะไรเป็นหลอดๆ
ปลาเป็นหลอดๆมันไม่ยอมขึ้นมาสิลูก
ครับถ้าเราเอาหอยนางรมให้เอาหอยนางรมให้หอยนางรม
ทำไงดี ชอบปลาตัวนี้เหรอลูก
ครับลักษณะเป็นปลาปกติแล้วก็มี
ปลาปกติคือ
ปลาเป็นรูปทรงปกติแล้วมันก็มีจุดสีฟ้าๆไหล
มันเหมือนจะเป็นจุดเรืองแสง
ไหลยัง
เนี่ยเรา น้องเบลชอบบ่อนี้เป็นพิเศษเพราะมันมันกิน
มีอยู่ตัวเดียว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มีตัวเดียวด้วยนะ
สองตัวสองสามตัวแล้ว
มันเป็นปลาทะเลน้ำโอ้ยนี่สองตัวนี่ไง
โอ้ย สามตัว
อ่าสามตัวเลยเหรอ
ครับ
เอาให้ให้อีกให้อีก
ติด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  ว้าว
เออ
มันแย่งกันกินโอ้ยสี่ตัว
เอาสรุปเยอะเลยทั้งบ่อเลยนู่นนู่นอยู่นู่นตัวหนึ่งด้วย
สี่ตัว
นี่ไงมันขึ้นมาแล้วนี่โอ้สวยมากเลยครับทุกคน
ตรงกลางสิดูให้มันไปตรงกลาง
สีสันมันสวยมากเลย
เรื่อยหนุนเรื่อยไปตรงโน้นแบบป้าจะได้ถ่ายด้วย
โอ้งำ
อ่า นั่นน่ะมาอีกตัวนึงตัวตัวให้ตัวนั้นหน่อย
ตัวเริ่ม
เออกินไหมเอ้ยกินจริงด้วยอ้าวอ้าวข้างงับไม่โดนอีก
อุ้ย
ไปเอา
เออ
เขาจะโยนไปตรงกลางลงตรงหลอด ห้อยหลอด
ไม่มันอยู่ตรงนี้ก็โยนให้ตรงนี้ดิ
โอ้อยู่ลึกๆก็มี
เออมันเนี่ยโน่นเสร็จปลาน้อยไปละเนี่ยมันมองหน้าน้องใหญ่เลยนะขอกินหน่อย ขอกินหน่อยครับหอยนางรม ปลาฉลามใหญ่ไม่กินเนาะพี่เบลเนาะ
ไม่กิน
แล้ววันนี้ไม่วันนี้เจอเต่าไหมลูก
เออไม่ครับ
คุณลุงบอกว่าไง
มันเป็น สัตว์อะไรนะ
สัตว์สงวน
จะลองให้ฉลาม
เลยไม่ได้เจอเต่าทะเลนี่ฉลามน้อย
ไม่เลย
ฉลามมันเมินมากเลย เนี่ยป้าป้าว่าไอ้พวกตัวเล็กๆน้อยๆนี่แหละคืออาหารมัน
ไปลูกปะ
ยังไม่หมดเลย
อ่าให้หมดให้หมด
แล้วสามอัน
กัน
แล้วสองอันครับ
เอาให้หมดให้หมด
มันมันเยอะๆมาก
น้องชอบบ่อนี้เพราะว่ามันกินดีมันกิน มันกินของเราไปสองถุงแล้วนะบ่อนี้
นี่
โอ
อุ้ย้
ย
แบบแบบโยนไป
นี่ตัวนี้เหมือนปลาจระเม็ดราดพริกเลย
มันมันต้องโทรบอกมันก่อนว่าให้ให้รีบมาเอา
<laughs> มีการโทรบอก เฮ้ยปลาฉลามมันไม่กินจริงๆนะเนี่ย
ป้าอะไรอ่ะป้าฉลามนั่น
ฉลามกบหรือเปล่า
ทำไมฉลามมันมีจุดๆด้วยเอาไปแล้วไปกินแล้วมันเกือบออกไปแล้วหอยหมดแล้ว
อืม อ่าหมดยัง
เราก็ทิ้งไปล้างมือ
เย่
อ่าหมดแล้วครับเพื่อนๆ ไปล้างมือก่อนครับ
เขาไปนั่งในห้องน้ำเพื่อนครับตรงนี้มันมีตัวอย่างสัตว์น้ำ ในอ่าวคุ้งกระเบนด้วยครับ
เออเขาทำอะไรไว้คุณลุงทำอะไรไว้
ดองมัน
ลองไปดูกัน
ตัวที่น้องว่าน่ากลัวที่สุดก็คือตัวนี้ครับ
อะไรครับ อันนี้มันคือว่า หน้าตาประหลาด อ๋อเป็นสัตว์ที่ว่ามันตายแล้วเขามาดองเก็บไว้เป็นศึกษานะครับไว้ศึกษา
เพื่อนๆแล้วน้องก็เห็นปลาในไมค์ครับด้วย
ฮะ
ปลาเหลี่ยม
ปลาปักเป้า
ปลาปักเป้า
อ่าปลาปักกระเป้า
ชื่อ
มีป
ปลาปัก
ู มีปลาหมึกพี่เวลนี่ปลาหมึก ปลาหมึกดอง แล้วก็มีปูครับ อืมนี่ปูปูเฮ้ยนี่ปูมันอยู่มีกระเปลือกหอยเปลือกมันด้วยเนี่ย
อู้ เพื่อนๆน้องเจอตัวอะไรก็ไม่รู้นี่อ๋อ
อ๋อปลาตัวนั้นหรือเปล่าตัวยาวๆนั้นหรือเปล่า
น่าจะ อ๋อตัวนั้นแหละ
อืม อืมไอ้นี่นี่นี่กั้งรู้จักกั้งไหม
กั้ง
มันเป็นพี่น้องกับกุ้งไงนี่กุ้งยักษ์กุ้งยักษ์
กุ้งกั้งกิ้ง เพื่อนๆตรงนี้ก็มีนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็มีแต่ตัวนั้นเราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร
อืม หงายท้องมองไม่ออกเป็นปลาอะไร
แต่ตัวนี้น่ากลัว
ฮะ
น้องน้องเห็นปลาไหลด้วย
เออใช่ใช่ปลาไหลทะเล
เพื่อนๆน้องเจอปลาปลากระเป้าครั้งแรกของของชีวิต
<laughs> ครั้งแรกดิปลาปลากระเป้าฮะ
เป้าน้ำทุเรียน
ปลาปลากระเป้าหนามทุเรียนครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมมันจะเกาะอยู่ตรง มันเกาะอยู่ตรงรั้ว
ทำไมมันตะกอดอยู่ตรงนั้นทำไมไม่ขึ้นมา
สงบไงมันไม่อยากให้คนเห็นไงนั่นไงนั่นไงเขาฉลามมัน
นี่เพื่อนเพื่อน
นั่นเขาใช่ไหม
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวน้องจะให้เดี๋ยวน้องจะให้ดูปลาตัวนั้นอ่ะ
อันไหน ตัวน้อยๆนี่ใช่ไหม
ตัวนั้นก็คือตัวตัวนี้ครับ
อ่ะ
ก็ก็น่าจะนะ
ไหนตัวไหน
ตัวตัวไหนนะ
อ้าวอยู่ไหนหายไปไหนล่ะ
หายไปไหนอ่ะ
อ้าวหายเฮ้ย
หาย
เป็นไปได้ไงครับทุกคน
หาย นี่ไง
<laughs> ก็จะเจอ
มันอาจจะคนละตัวก็ได้
เหมือนกันนะว่าว่าเหมือนกันปากแหลมๆเหมือนกัน
<laughs> น้องอยากตลกตัวนี้ยังไม่หายเลย
แต่ตัวนี้แหละครับนี่ปลากระเป้าหนามทุเรียน
<laughs>
มาอยู่ในโหลละ
อะไรนี่ เพื่อนๆครับที่นี่ก็คืออ่าวคุ้งกระเบนนะครับเรามาให้อาหารปลาฉลาม
ฉลามมันกินไหมลูก
เออไม่ครับไม่เลย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่ามันต้องเหยื่อตัวใหญ่ ๆ
อืม
มันต้องเหยื่อตัวใหญ่ๆเท่าแขนนะ
เออคุณลุงว่าต้องเป็นเหยื่อตัวใหญ่นะครับ
ครับ
โอเคคลิปนี้สนุกไหมครับลูก
สนุกมากเลยครับ
อ่าฝากเพื่อนๆว่าไงบ้าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกดกระดิ่งนะครับ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
กดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องดัมเบลด้วยนะคะ บ๊ายบาย